รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง Sanfran Story Channel นะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้จะเทศกาลลอยกระทงแล้วใช่ไหมวันนี้เราก็จะมารีวิวกระทงที่เราประดิษฐ์มาจากที่โรงเรียนนั่นเองนะครับ ซึ่งกระทงที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับก็คือจะเป็นกระทงที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาตินั่นเองนะครับ ก็คือทำมาจากใบตองนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือกระทงที่เราทำนั่นเองทุกคนนี่ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกระทงที่ทำมาจากใบตองนะครับ แล้วก็หยวกกล้วยนั่นเองนะครับนี่ ก็คือไอ้ตรงกลมๆนี่แหละนะครับ คือหยวกกล้วยนะ นี่เลยเดี๋ยวเรามาดูรูปร่างหน้าตากันนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นดอกดาวเรืองนะครับโปะอยู่ข้างบนนะคะทั้งหมดสามดอกด้วยกันครับนี่อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ธูปเทียนนั่นเองครับนี่ก็อันนี้จะเป็นเทียนแล้วก็ธูปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นใบตองที่เราเอามาแปะเอาไว้นั่นเองครับนี่ก็ใช้ตะปูตอกเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้เป็นแม็กนี่แหละเอาแม็กไว้ด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นใบตองแบบคลุมเอาไว้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบตองที่เราพับใช่ไหมแล้วก็เอามาแปะไว้ตรงนี้นะครับนี่ก็ใช้ตะปูในการตอกนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็อันนี้ก็จะเป็นกระทงของเรานะครับ เร็วๆนี้เราก็จะมาทำคลิปลอยกระทงกันด้วยนะครับ ก็รอติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับบ๊ายบาย